ได้รับทราบ วันนี้มีผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่พระนิสิตขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ก็คณะเจ้าภาพเราก็เยอะนะครับ ก็แบ่งๆกันนะครับ สลับกันใครใส่สักสองสามรูปแล้วก็ให้รูปด้านหลังได้ใส่บ้างนะครับ จะได้ทั่วถึงนะครับ วันนี้เรามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ หลายคณะ วันนี้มีอยู่หลายคณะด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็ช่วยๆกันใส่นะครับ แบ่งๆกัน ถ้าใครใส่สักสองสามรูปแล้ว ก็สลับให้คนอื่นใส่บ้างนะครับ จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับ หลังจากใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะขอเชิญคณะเจ้าภาพทุกคณะนะครับ มานั่งทางด้านนี้ เพื่อที่จะได้กรวดน้ำรับพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ทางด้านก็มีนะครับ โต๊ะตรงขวางต้องแบ่งเป็นสองแถวนะครับ ซ้ายขวานะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าซ้ายขวาสองแถวนะครับ ขออนุญาตแจ้งใช้เครื่องเสียงนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้คณะเจ้าภาพทุกคณะนะครับ ได้ร่วมกันทำบุญนะครับ ก็ใส่บาตรคนเราเยอะนะครับ วันนี้คณะเจ้าภาพหลายคณะแล้วคนเยอะ ก็ช่วยๆกันนะครับ สลับกันช่วยกันใส่
วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันนวมินทรมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พุทธศาสนิกชนได้มาทำบุญทำกุศลที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจำนวนมากทั้งพม่าและก็ไทย แล้วก็หลายจุดของประเทศร่วมกัน พระสงฆ์จำนวนมาก เจ้าภาพจำนวนมาก แล้วก็ทางพุทธศาสนิกชนจากประเทศพม่า ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็ญาติโยมชาวไทย ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อนุโมทนากับปีติร่วมกัน